ลีออนเด็กชายที่รักการสำรวจและค้นหาความลึกลับในธรรมชาติ มักจะเดินทางไปยังสถานที่ใหม่ๆ ทุกครั้งที่มีโอกาสเขาชอบปีนเขาและเดินป่าตั้งแต่ยังเด็ก แต่ครั้งนี้การผจญภัยของเขาจะพาเขาไปยังสถานที่ที่ไม่มีใครเคยเล่าถึงมาก่อน วันหนึ่งขณะที่ลีออนเดินทางไปยังภูเขาที่เขาไม่เคยสำรวจมาก่อน เขาก็พบกับเส้นทางที่ซ่อนอยู่ระหว่างหุบเขาสูง มันเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยหมอก และมีแสงแวววับเหมือนดวงดาวที่ส่องจากพื้นดิน ที่นี่คือที่ไหนกัน ลีออนพึมพำกับตัวเองขณะเดินเข้าไปในเส้นทางที่ถูกซ่อนอยู่ ทันใดนั้นหมอกที่ลอยรอบตัวเขาก็ค่อยๆจางลง และเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในหุบเขาที่งดงามมากต้นไม้สูงใหญ่ ที่มีดอกไม้สีฟ้าเรืองแสงปกคลุมไปทั่ว และท้องฟ้าข้างบนก็ดูเหมือนจะอยู่ใกล้มาก จนเหมือนกับดวงดาวที่ลอยอยู่เหนือศีรษะ นี่มัน ดวงดาวจริง ๆ หรือนี่ ลีออนพูดด้วยความตื่นตะลึง ขณะที่ลีออนสำรวจหุบเขาต่อไปเขาได้พบกับบางสิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าเดิมกลางหุบ เขามีแท่นหินโบราณตั้งอยู่ และรอบๆแท่นหินนั้น มีแสงสีทองเปล่งประกายออกมามันเป็นแสงที่ดูลึกลับและทรงพลัง ลีออนรู้ทันทีว่าสถานที่นี้ซ่อนความลับบางอย่างที่ไม่มีใครเคยค้นพบมาก่อน และเขารู้ว่าเขาจะต้องค้นหาคำตอบของมัน หลังจากที่ลีออนสำรวจหุบเขาแห่งดวงดาวและพบกับแท่นหินที่เปล่งแสงสีทอง เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ดึงดูดเขาเข้าไปใกล้ เมื่อเขาเดินเข้ามาใกล้แท่นหินนั้นมากขึ้นแสงสีทองที่เปล่งประกายก็ยิ่งสว่างขึ้นเรื่อยๆ นี่ต้องมีบางอย่างซ่อนอยู่แน่ๆ ลีออนพูดกับตัวเองขณะที่เขาเดินวนไปรอบๆแท่นหิน เขารู้ว่าหุบเขาแห่งนี้ไม่ได้เป็นแค่สถานที่ธรรมดา แต่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังลึกลับ ขณะที่เขากำลังสำรวจรอบๆแท่นหิน เขาก็พบกับสัญลักษณ์ประหลาดที่สลักอยู่บนหิน มันเป็นลวดลายที่ดูซับซ้อนและเปล่งแสงเล็กๆ เมื่อเขาแตะสัญลักษณ์นั้นทันใดนั้นแท่นหินก็สั่นเล็กน้อย และพื้นดินรอบๆตัวเขาเริ่มเรืองแสงเหมือนกับดวงดาวที่ส่องแสงบนท้องฟ้า เกิดอะไรขึ้น ลีออนพูดด้วยความตื่นเต้นและตื่นตะลึง ทันใดนั้นเสียงนุ่มนวลก็ดังขึ้นจากท้องฟ้า เจ้าคือผู้ถูกเลือกลีออน เจ้าคือผู้ที่ต้องปลดปล่อยพลังแห่งดวงดาวในหุบเขาแห่งนี้ ลีออนรู้สึกถึงพลังที่เริ่มไหลผ่านตัวแสงสีทอง จากแท่นหินเริ่มหมุนวนรอบตัวเขาเหมือนกับพายุแห่งแสง มันเป็นแสงที่ทำให้เขารู้สึกถึงความอบอุ่นและความกล้าหาญ ฉันจะทำยังไงต่อ ลีออนถามออกมาเสียงดัง เสียงจากท้องฟ้าตอบกลับ เจ้าต้องค้นหาพลังแห่งดวงดาวที่ซ่อนอยู่ในหุบเขานี้ และใช้มันเพื่อปกป้องดินแดนแห่งนี้ จากเงามืดที่กำลังจะมา ลีออนรู้สึกถึงภาระหน้าที่ที่หนักหน่วง แต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับการผจญภัยครั้งนี้ เขารู้ว่าการผจญภัยในหุบเขาแห่งดวงดาวเพิ่งเริ่มต้น และมีความลับอีกมากมายที่รอเขาอยู่ ฉันพร้อมแล้ว ลีออนพูดด้วยความมุ่งมั่นขณะที่เขาเริ่มเดินทางไปในหุบเขาเพื่อค้นหาคำตอบและพลังแห่งดวงดาวที่ซ่อนอยู่ หลังจากที่ลีออนได้รับพลังจากแท่นหินและได้ยินคำสั่งจากเสียงลึกลับเขารู้ว่าภารกิจของเขาเริ่มต้นขึ้นแล้ว เขาต้องค้นหาพลังแห่งดวงดาวที่ซ่อนอยู่ในหุบเขา และใช้มันเพื่อปกป้องดินแดนนี้จากเงามืดที่กำลังจะมา ขณะที่เขาเดินลึกเข้าไปในหุบเขาเส้นทางที่เคยสว่างไสวด้วยแสงของดวงดาวกลับเริ่มหม่นหมอง และเต็มไปด้วยหมอกหนาทุกย่างก้าวที่เขาเดินเข้าไปความรู้สึกที่ว่ามีบางสิ่งกำลังจับตามองเขาก็เริ่มเพิ่มขึ้น ที่นี่ดูเงียบเกินไป ลีออนคิดในใจขณะมองไปรอบๆหุบเขาที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ที่ดูเหมือนจะเฝ้าดูเขาอยู่ ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงฝีเท้าของบางสิ่งที่เข้ามาใกล้ลีออนหยุดนิ่งและหันไปมองรอบตัวเขาเห็นเงาร่างหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่ในหมอก มันเป็นเงามืดที่ดูน่ากลัวและน่าขนลุกร่างนั้นค่อยๆคืบคลานเข้ามาใกล้เขา นั่นคือเงามืดที่เสียงในท้องฟ้าเตือนฉันไว้แน่ๆลีออนคิด ลีออนรู้ว่าเขาต้องใช้พลังแห่งดวงดาวที่เขาได้รับจากแท่นหิน แต่เขายังไม่รู้วิธีที่จะควบคุมพลังนั้นทันใดนั้น เองแสงสีทองที่ล้อมรอบตัวเขาตอนอยู่ที่แท่นหินก็เริ่มปรากฏขึ้นอีกครั้ง มันเป็นแสงที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยพลัง ลีออนยกมือขึ้นและแสงสีทองที่เขาได้รับก็เริ่มส่องสว่างออกมาจากมือของเขา แสงนั้นขับไล่เงามืดที่เข้ามาใกล้ และทำให้มันถอยห่างออกไป ฉันทำได้ ลีออนพูดด้วยความประหลาดใจ เงามืดค่อยๆจางหายไปในหมอก ขณะที่ลีออนรู้สึกถึงพลังที่แข็งแกร่งขึ้นในตัวเขาเขารู้ว่าเขาต้องเรียนรู้ที่จะใช้พลังแห่งดวงดาวนี้อย่างเต็มที่ในการต่อสู้กับเงามืดที่รออยู่ข้างหน้า ฉันจะปกป้องหุบเขาแห่งนี้ให้ได้ ลีออนพูดด้วยความมุ่งมั่นขณะที่เขาเดินต่อไปสู่จุดหมายปลายทาง ที่เขาไม่เคยคาดคิดว่าจะได้พบ หลังจากที่ลีออนใช้พลังแสงสีทองขับไล่เงามืดออกไปได้สำเร็จ เขารู้สึกถึงพลังที่ยิ่งใหญ่ขึ้นในตัวเอง แต่เขายังไม่แน่ใจว่าความท้าทายที่แท้จริงของหุบเขาแห่งดวงดาวนี้คืออะไร ขณะที่เขาเดินต่อไปเส้นทางที่เขาเลือกเดินเริ่มเปิดออกสู่พื้นที่กว้างใหญ่เบื้องหน้าของลีออน คือท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาวส่องแสงระยิบระยับรอบตัว เขาเป็นภูเขาสูงใหญ่ที่ดูราวกับว่ามันเชื่อมต่อกับท้องฟ้า สถานที่แห่งนี้ดูเหมือนจะมีความหมายบางอย่าง ลีออนคิดในใจ ทันใดนั้นเสียงนุ่มนวลจากท้องฟ้าดังขึ้นอีกครั้งลีออน เจ้าได้พิสูจน์ความกล้าหาญของเจ้าแล้ว แต่เจ้ายังต้องเผชิญหน้ากับเงามืดที่แท้จริง ซึ่งซ่อนอยู่ในใจกลางหุบเขาแห่งนี้ ลีออนรู้ว่าเขายังต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายอีกมากมาย แต่เขาก็พร้อมแล้ว ที่จะใช้พลังแห่งดวงดาวเพื่อปกป้องดินแดนนี้ ขณะที่เขาเดินลึกเข้าไปในใจกลางหุบเขา เขาพบกับแท่นหินอีกแห่งหนึ่ง ที่มีดวงดาวเรืองแสงรอบๆแท่นนั้น มันดูเหมือนเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของหุบเขาแท่นหินนั้น มีสัญลักษณ์ลึกลับที่เหมือนกับที่เขาเห็นในแท่นแรก นี่คงเป็นที่ที่พลังแห่งดวงดาวซ่อนอยู่ ลีออนพูดกับตัวเอง ทันใดนั้นเงาร่างมืดที่ใหญ่กว่าและทรงพลังยิ่งกว่าที่เขาเคยเห็นก็ปรากฏขึ้นเงานั้นเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว และทรงพลังมันคือเงามืดที่แท้จริงที่เสียงในท้องฟ้าบอกไว้ เจ้าจะไม่มีวันเอาชนะข้าได้ เงามืดกล่าวด้วยเสียงเยือกเย็น ลีออนรู้ว่าเขาต้องใช้พลังทั้งหมดที่มีเขาหยิบแสงสีทองที่ปล่อยออกมาจากมือของเขา และแสงนั้นก็เริ่มส่องสว่างมากขึ้นเรื่อยๆ เงามืดที่ทรงพลังพยายามจะขัดขวาง แต่พลังแห่งดวงดาวในตัวลีออนแข็งแกร่งพอที่จะขับไล่เงานั้นออกไป พลังของเจ้าอยู่ในตัวเจ้าแล้ว ลีออนเสียงจากท้องฟ้าดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าคือผู้พิทักษ์แห่งดวงดาว เมื่อเงามืดถูกขับไล่ลีออนรู้สึกถึงความสงบที่กลับมาสู่หุบเขาอีกครั้ง และเขารู้ว่าการผจญภัยครั้งนี้ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น และกลายเป็นผู้พิทักษ์ที่แท้จริง แสงสีทองจากมือของลีออนส่องสว่างไปทั่วหุบเขาขณะที่เงามืดทรงพลังที่อยู่ตรงหน้า พยายามจะต้านทานพลังแห่งดวงดาว แต่พลังแสงสว่างของลีออนแข็งแกร่งเกินไปแสงนั้นค่อยๆขับไล่ความมืดออกไปทีละน้อยเงามืดที่เคยคุกคามหุบเขากำลังจางหายไป เจ้าไม่สามารถทำลายแสงสว่างได้ ลีออนตะโกนอย่างมั่นใจขณะที่เขาปล่อยพลังออกมาเต็มที่ เงามืดกรีดร้องและพยายามต่อต้าน แต่แสงสีทองที่เปล่งออกมาจากลีออนกลับแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแสงนั้นปกคลุมเงามืดจนมันหายไปในอากาศ ลีออนยืนอยู่ท่ามกลางแสงสว่างที่ส่องลงมาอย่างอบอุ่นความเงียบสงบกลับคืนสู่หุบเขาแห่งดวงดาวอีกครั้ง ทันใดนั้นเองเสียงนุ่มนวลจากท้องฟ้าก็ดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าทำสำเร็จแล้วลีออน เจ้าคือผู้พิทักษ์แห่งดวงดาวอย่างแท้จริง ดวงดาวบนท้องฟ้าเปล่งประกายสว่างไสวขึ้นอีกครั้งราวกับว่าหุบเขาแห่งนี้ ได้รับการปกป้องจากเงามืดไปตลอดกาลลีออนรู้สึก ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่ไหลเวียนอยู่ในตัว เขาไม่เพียงแต่พิสูจน์ความกล้าหาญของตนเอง แต่ยังได้ค้นพบพลังที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในตัวเขา ฉันจะปกป้องหุบเขาแห่งดวงดาวนี้ตลอดไป ลีออนพูดด้วยความมุ่งมั่นขณะที่เขามองไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่ส่องแสงสวยงาม การผจญภัยของลีออนในหุบเขาแห่งดวงดาวสิ้นสุดลงแต่เขารู้ว่าพลังแห่งดวงดาวที่เขาได้รับนั้นจะอยู่กับเขาเสมอ และเขาจะพร้อมเผชิญหน้ากับการผจญภัยครั้งใหม่ในอนาคต